กันนะครับกับชาวจังหวัดเชียงรายกว่า 2,000 คนนะครับวันนี้ร่วมกันแสดงพลังสนับสนุนการเลือกตั้งขณะที่กกต.หลายจังหวัดก็เตรียมจัดสถานที่รับสมัครเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตที่จะมีขึ้นในวันที่ 28 ธันวาคมนี้ถึงวันที่ 1 มกราคม ปัญหาของกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ที่ปิดล้อมสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงส่งผลกระทบต่อการรับสมัครสสบัญชีรายชื่อจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถจับสลากหมายเลขประจำตัวได้ทำให้กกต.ในหลายจังหวัดต้องเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือการรับสมัครสสแบบแบ่งเขตที่จะเปิดรับสมัครระหว่างวันที่ 28 ธันวาคมถึงวันที่ 1 มกราคมนี้โดยเฉพาะกกต.ประจำจังหวัดสตูลอยู่ระหว่างเร่งจัดสรรบุคคลเพื่อวางแผนการรับสมัครสสแบบแบ่งเขตทั้ง2เขตเลือกตั้งพร้อมเตรียมรับมือกลุ่มผู้ชุมนุมที่อาจเดินทางไปปิดล้อมโดยจะประสานขอกำลังตำรวจเข้าดูแลความสงบเรียบร้อย ขณะที่กกต.ประจำจังหวัดตรังก็ยืนยันถึงความพร้อมในการรับสมัครสสทั้ง4เขตเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยรวมทั้งแผนการดูแลความเรียบร้อยในวันเลือกตั้งซึ่งที่จังหวัดตรังก็มีหน่วยเลือกตั้งตามเกาะ3แห่งคือเกาะสุกรเกาะลิบงและเกาะมุกที่ผ่านมานะครับจะใช้เรือหางยาวของชาวบ้านในการขนย้ายหีบบัตรแต่หากสภาพอากาศไม่เป็นใจก็จะขอเรือตำรวจ สนับสนุนในการขนย้ายส่วนที่บริเวณอนุสาวรีย์5แยกพ่อขุนเม็งรายมหาราชกลุ่มพลังสตรีและนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดเชียงรายกว่า 2,000 คนชูป้ายสนับสนุนการเลือกตั้ง 2 กุมภาพันธ์โดยนายพงศักดิ์วังเสมอผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายปล่อยขบวนรณรงค์พร้อมย้ำการเลือกตั้งเป็นหน้าที่ของประชาชนซึ่งการเลือกตั้งเมื่อปี 2554 ชาวเชียงรายออกมาใช้สิทธิ์ 76.99% เชื่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เพิ่มขึ้น